คันสีเขียวไหน
คันสีเขียว
เขียวนี้เหรอเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเหรอ
โอ๊ย เสียวมาก
กุกุราบกุราบกุกุราบกุราบกุราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตสิ่งกันจ้า
คืออะไร โมโตพาซ่า
<laughs> โอเควันนี้เนี่ยเราได้รถจากพี่บอยสติ๊กเกอร์บิ๊กซีปากน้ำแค่ล้อมเก้าลาดกระบังนะฮะก็คือวันนี้เราได้รถจากพี่บอยสติ๊กเกอร์มาอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้วยนี่เจ้าของรถครับก็นี่นะพี่บอยสติ๊กเกอร์บิ๊กซีปากน้ำขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างพี่
เอ่อพาผมมาทรมานเหมือนเดิมครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจช่องพี่บอยด้วยครับเพราะว่าซ่าเนี่ยชอบชวนพี่มาหื่นอีกแล้ว
แต่จริงๆพี่บอยเป็นคนเรียบร้อยไงเรามีหลักฐานเรามีหลักฐานพี่บอยเรียบร้อย
พี่เป็นคนที่โดนบังคับมาตลอดครับเนี่ยถามน้อง
ก็วันนี้นะเราก็เลยยืมรถพี่บอยมาอีกวันหนึ่ง
วันนี้มีผู้หญิง
แต่พี่บอยใส่ชุดเดิมเลยเนี่ยจากคลิปนั้นอะ
เออทำไมมันตรงกันเลยเนาะเออทำไมมันตรงกันวะก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่บอยเยอะๆนะถ้าไม่ไปติดตามนะตบ
เออ
อืมพิซซ่าแม่งเลย
เออเจ็บว่ะ
โอเควันนี้เป็นคอนเทนต์อะไรครับ
ก็คือวันเนี้ยเพื่อนเอาจริงๆบ้านหลังเนี้ยจะมีผู้หญิงอยู่ด้วยเป็นคู่แฟนกัน
ใครอะคนไหนอะครับ
ชื่อชื่อเจนชื่อเจน
ชื่อเจนยานทิพย์เหรอครับ
ใช่วันเนี้ยแผนของผมมันก็คือ
อ่า
ปกติมันจะให้ไปรับที่ฟิลอยู่แล้ว
อ่าฟิวเจอร์พาร์ค
อ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
รังสิต
รังสิตอ่า
เออนั่นแหละแล้วทีเนี้ยผมจะไปรับมันแล้วบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับแต่จะไม่บอกนะปกติผมก็จะขับนั่นแหละพวกรถบ้านเบนซ์ทั่วไปไปรับแต่วันนี้ผมจะเอาแลมโบพี่บอยไปรับ
ครับ โอ้ย
มันเป็นคนที่แบบว่าน่าแกล้งอ่ะ
หน้าแกล้งเหรอ
จริง
เอาไปทำอะไรอะยกหน้าเลยแลมโบยกหน้าได้นะ
จริง ใช่ใช่
นะเจโด
ก็คือเดี๋ยวผมจะแกล้งแบบเฮ้ยเอาเดี๋ยวส่งแก๊ปไปรับก็คือเดี๋ยวผมมันจะโทรไปบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้แก๊ปไปรับแต่จริงๆมันจำผมได้อยู่แล้วแหละ
อ่า
ให้มันตกใจเล่นๆก่อนดู reaction มันก่อนโอเค
ใครจะไปใส่เขาอ่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปเตรียมกับเดี๋ยวเราไปเตรียมกับ
งั้นฝากฝากรถเหมือนเดิม ทีมงานก่อน
เดี๋ยวทีมงานก่อนให้ทีมงานไปรอไงเอากล้องไปวางรอที่นู่นเนี่ยเพราะเดี๋ยวเรา
ไปแกล้งเอานี่คือแกล้งใช่ไหม
ใช่คลิปแกล้งแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
อ๋อไม่ได้แบบว่าสายอื่นละ
ใช่
อ่าโอเคโอเค
โอเค
เขามีห้าคัน
ก่อนชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปเตรียมตัวเตรียมรถเตรียมพร้อมเตรียมจานก่อนดีกว่า
เขามีห้า
โอเคทุกคนตอนนี้ก็แบบอากาศมันร้อนนะครับก็เลยแบบเปิดโชว์นิดนึงนะครับผมก็เลยเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมโทรหาเจนไปแล้วว่าวันนี้ไม่ได้ไปรับนะแต่เดี๋ยวจะส่งแก๊ปไปให้ก็ให้รออยู่ตรงที่เราแบบเซตไว้ที่เราเตรียมกับทีมงานเราไว้ให้ไปรอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเรารอเจนมันมาถึงแล้วก็เดี๋ยวโทรหาปุ๊บเดี๋ยวเราออกไปเลยแล้วบอกว่าเดี๋ยวแก๊ปขับรถสีเขียวนะครับเออต้องบอกก่อนนะว่าไม่ไม่ไม่เราทำคลิปเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับแก๊ปนะทุกคนเราแค่เฟซขึ้นมานะเราไม่ได้เรียกผ่านแอปจริงๆนะอย่าเข้าใจผิดนะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกันนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแค่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคทุกคนตอนนี้เจนก็ส่ง location มาแล้วเรียบร้อยนะก็เหลือผมเนี่ยนะที่จะต้องไปหาเจนนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยไอเจนมันเพิ่งได้กอล์ฟเสร็จกับครอบครัวโอ้โหหรูมากเลยนะเดี๋ยวตอนนี้นะเราก็เดี๋ยวโทรไปหาเจนก่อนเพราะตอนนี้ผมใกล้ถึง location เจนแล้ว เอาละโทรแล้วนะโทรแล้วนะ ฮัลโหลเจน
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
ว่า อยู่ตรงเดินมารอตรง เลยออกมาจากสนามกอล์ฟอะนิดนึง
เลยมาสนามกอล์ฟใช่ไหมตอนเนี้ยแก๊ปแก๊ปโทรมาแล้วบอกว่าใกล้ถึงแล้ว
แก๊ปไหน
ก็ที่บอกให้แก๊ปไปรับไง
โอ้ยนึกว่าพูดเล่น
จริงๆอันนี้ไม่ได้ไปเดี๋ยวก็เจอกันที่บ้านเลยแล้วกัน
ได้ได้
โอเคใส่ชุดใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรจะได้บอกเขาถูก
ให้รอตรง ชมพูเสื้อชมพูกางเกงยีนมึงอย่าเพิ่งเขา ทะเบียนรถอะไรอ่ะ
จำไม่ได้วะเขารถสีเขียวอะ ใกล้ถึงแล้วอะ
อืมแล้ว
คันสีเขียวคันสีเขียวนะแท็กซี่สีเขียว
คันสีเขียวไหน
คันสีเขียว
เขียวนี้เหรอเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเหรอ
ไม่น่าน่าจะใช่มั้งเพราะว่ามีคันเดียวอะกูไม่รู้ไง
ใช่เหรอ มึงจ่ายใช่ไหม
จ่ายจ่าย
จ่ายเหรอคะ
จ่ายแล้ว
จ่ายเหรอ
<laughs> สวัสดีจ้าน้องเจน
เปิดไม่ได้อ่ะ มา
สวัสดีเป็นไง
ซื้อเหรอ
ซื้อแล้ว
คนมองเยอะอยู่นะ เมื่อกี้มีคนขี่ตามมาด้วย
ใช่เหรอ
เออด้านหลัง
เป็นไง
ก็ตอนแรกถ้าสมมตินึกว่าเป็นแก๊ปจริงๆ ก็คือกูไม่มีเงินจ่ายนะเอาจริงๆ เท่าไหร่ก่อน
<laughs> ก็คือวันนี้ที่เหตุผลที่มาก็เพราะว่าแบบ รู้ป่ะทุกคนน้องเจนอ่ะชอบบ่นกับผมว่าเนี่ยที่แบบว่ารถรถดีๆอ่ะชอบให้ผู้หญิงคนอื่นนั่งที่รถสวยๆแบบไอเนี้ยเขาไม่เคยนั่งเลยวันนี้เขาก็แบบว่า เขางอนไงขี้น้อยใจวันนี้ก็เลยแบบเออไหนๆก็เอารถมาแล้วก็เลย มาหาน้องเจนซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเออก็อยากจะบอกว่าวันนี้ก็มาเติมเต็มความฝันน้องเจนเนาะ
จ้ะร้อนเนาะ
ร้อนอยู่
ทำไมไม่ปิดหลังคา หรือรถคันนี้ไม่มีหลังคา
ไม่มีหลังคาอันนี้ไม่มีหลังคาเลย
ถามจริง
จริง อันนี้ถามจริงเคยนั่งแลมโบปะ
ไม่ หนูจะเอาปัญญาที่ไหนไปนั่งจ๊ะ
เฮ้ยเอาดีๆไม่เคยนั่งเลยเหรอ
ไม่เคย
เป็นไงคบกับพี่อ่ะไม่ถึงคบเป็นเพื่อนอ่ะบุญเยอะไง
เขาเป็นเพื่อนเนาะ
ใช่ ตื่นเต้นป่ะเมื่อกี้ตกใจป่ะใช่ป่ะ
ตกใจ
ตกใจทำไมอ่ะ
แต่ว่าเสียงอะคุ้น
ใช่ไหม
เอ้ยก็เสียงมึงนี่หว่ากูเพิ่งรู้
เออก็เสียงกูไง เมื่อกี้ไปไหนมา
ก็เมื่อกี้คือตอนแรกอะแม่มาส่งนี่คือน้องอะปกติน้องเนี่ยตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟอยู่สนามนี้
อืม
อ่า
แล้วก็ มาตีแต่ว่าแม่กับน้องก็กลับไปแล้ว แล้วเขาไม่อยากวนไงเพราะทางบ้านกลับไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเออก็เลย
อ๋อมันไกลมันไกล ปกติผมก็ปกติกูก็มาตีแล้วแถวเนี้ย
ตีกอล์ฟ
ตีลี เดี๋ยวขอปิดหลังคาก่อน
ไม่โบ๊ะบะเลย
ขอปิดหลังคาก่อนขอปิดหลังคา
เอ้า แล้วบอกไม่มี
มีบนรถบ้านแล้วไม่มีหลังคาเจน
เราเชื่อนะว่าจะเป็นแก๊ปเพราะว่าสีเขียวมาก สีเขียวเหมือนแก๊ป
ใช่
นี่ถ้าแม่กับน้องเห็นคลิปต้องตกใจมากแน่
เจอกัน ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องผ่ากันเองแหละ ปั้งพับหัว
เหมือนไอ้นี่เลยอะแบ็ค แบทแมนอะ
จริง
หูตรงเนี้ย เราไม่ปิดกระจกนี่หรอ
ไป ไม่คันนี้เป็นเป็นเครื่องวางกลาง
คือยังไง
ปกติรถจะเครื่องจะวางข้างหน้าใช่ป่ะแต่คันนี้เครื่องอยู่ตรงกลางกลางกลางรถ
เออ ตรงไหนอะ
ตรงกลางที่เรานั่งอยู่เนี่ยเยื้องไปข้างหลังเรานิดเดียวมันก็เลยจะได้ยินเสียงเครื่อง
เนี่ยนะ อ๋อ
สถานสถานอยู่
อยากรู้ว่าถ้าเนี่ยพอเรามองไปข้างนอกอะมันใสมากแต่ข้างในมองเราเข้ามาเห็นปะ ก็เห็นแหละก็น่าจะเห็นอยู่
ก็เห็นนิดนึงแต่บอกก่อนว่าฟิล์มตัวนี้เย็นป่ะเย็นป่ะ
เย็น
ฟิล์มของบอฟุ้งพี่บอยติดของบอฟุ้งมา เป็นฟิล์มเกรดดีมากแล้วก็ติดกับรถกูด้วย
ราคา
ราคาที่
แอบแรงไหม
ก็ ก็ฟิล์มมันดีอ่ะก็อาจจะมีราคานิดนึง
ก็เข้าใจแหละเนาะแลกของดี มึงก็เก่งอยู่นะขับขับโอ๊ย เสียวมากมึงแล้วข้างรถบัสอย่างเงี้ย เสียวจริงนะเนี่ยเนี่ย อุ้ย ซ่าหยุดก่อน
รถมันแรงมากเลยเนาะ
แรงจริง
แรงจริงแปลว่า
ก็ก็แรงจริงๆเนี่ย
เคยนั่งรถแรงจริงมาก่อนวะ
ก็รถมอเตอร์ไซค์ที่มึงขับไง
ไอ้นี่รถยนต์ดิ
ไม่เคย
จริงไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยนอกจากแบบเวลาซ่าขับแบบกวนๆอ่ะ
แต่นั้นมันรถเบนซ์เนี่ย
เออแต่มันไม่มันไม่กระตุกแบบ
มันไม่ คันนี้มันแลมโบอะครับน้องๆ
เออ
เออ
ไม่หาคำถามความสัมพันธ์
มีผมมีอะไรจะเมาด้วยเจนอยู่บ้านเดียวกับผมครับ แล้วก็แบบตอน
อย่าอย่าอย่าพูดเลย เดี๋ยว
ตอนกลางคืนชอบมีเสียงแบบ
ไม่จริงอีซ่าอย่าอย่าสิบแปดบวก มึงอย่าสิบแปดมึง มันทุเรศ
ดูเลศ แล้ววันนั้นเสียงอะไรอ่ะ ไม่มีเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เสียงห้องซ่าก็ดังนะ
ทะลึ่งกูอยู่กับคุณพัน
ก็ใช่อ่ะก็ได้ยินเหมือนกัน
ทะลึ่ง แบบโล่งว่ะเจน
ไม่ซ่าไม่ ว้าย ว้าย
โอ้โห
กลัวมาก มึงกูสงสารคนดูอะรำคาญเสียงกูตายละ
เสียงเครื่องเพราะมากเลยอ่ะ และนี่คือจะเรียนจบยัง
จะจบแล้วเหลือก็ฝึกงานจบแล้วเหลือทำสารนิพนธ์
เราจบแล้ว เราเราก็ต้องไปวนตรงฟิลแล้วก็เข้าบ้านเรา
บ้านเรามันแย่ตรงอย่างหนึ่งคือแบบว่ามันไม่มีที่กลับรถตรงหน้าหมู่บ้านอะเวลาไปกลับมันต้องไปกลับถึงฟิล
ใช่แล้วมันเลยไกลมาก จริงๆอ่ะทุกคนผมอยากจะแบบว่าเอ้ยมาแกล้งทำเป็นแก๊ปใส่แบบแปลงร่างแปลงหน้ามาแต่จริงๆอ่ะมันฟังเสียงมันก็รู้ละ
ใช่
แกล้งไม่หนุกเลยน้องเจนอ่ะแต่จริงๆก็
ไม่ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งกี่ปีก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเสียงอะไร
เออมันจำได้แล้วอยู่บ้านเดียวกันอีก มันต้องฟังได้อยู่แล้วแหละเสียงทุกวันทั้งคืนแล้ว
แล้วรถคันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
มือหนึ่งมือสองอ่ะ
พูดได้ไหม มือหนึ่ง
มือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ล้าน
แพงมาก
เออแต่ก็แต่ก็ราคาลงแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นมือสองแต่ว่าเจ้าของพี่บอยดูดีมากดูแลดี
ดูแลดีมาก
ดูดีด้วยดูดีด้วย
ดูดีพี่เขาก็ดูดี
เออ
แต่ไม่เคยเจอตัวจริง
แฟนเขาก็สวยแฟนเขาชื่อพี่นันอะไรอ่ะพูดดักไว้เลยพี่นัน
มึงกันซีนพี่เขาปะเนี่ย
ไม่เขารักกันดีสองคนเนี่ยเออผมก็แบบ
เออ จริง
เป็นรุ่นพี่ที่เคารพอะครับแล้วก็แบบเป็นใจดีมากที่เอารถมาให้ยืมรับสาวอะไรเงี้ยจริงๆอะผมไม่ได้แบบอยากจะทำคลิปรับสาวอะไรหรอกนะแต่แบบ เพื่อสนองนี้คนดูไงไม่ได้สนองนี้ตัวเองนะอยากทำเอาไปรับจริงๆนะแต่ว่า เตรียมกับเพื่อนดีกว่ากลัวแบบว่าเอาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เตรียมจริงๆแล้วแบบเราแบบทำไม่ดีแล้วแบบเป็นเราใช้ชื่อแก๊ปอะไรเงี้ยกลัวมันจะแบบผลเสียอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้าทำได้จริงๆถ้าแบบสปอนเซอร์แก๊ปเข้าก็บอกได้ทุกคนเดี๋ยวจะใช้เปิดแอปใช้จริงๆเลย
เออ เออเออเออ พี่บอยเขาร้องเพลงเพราะเนาะ
พี่บอย
พี่บอยไหน
บอยวิษณุหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่บอย เจ้าของรถคันเนี้ย
รู้ได้ไงเขาร้องเพลงเพราะ
เคยเจอไง
เจอที่ไหน
เคยเจอเคยเจอแล้วเขาบอกว่าซ่าร้องแบบชอบร้องเพลงแบบว่าตอนแรกก็ดีแหละแล้วเขาก็รอฟังจนจบแต่ตอนสุดท้ายคือแบบว่าที่อะไรก็ไม่รู้แบบ
แล้วมึงชมพี่บอยว่าร้องเพลงเพราะ
ก็เขาลองร้องไงก็คือเพราะจริงๆน้ำเสียงเขาเพราะ
อ๋อ อืม เป็นไง เวอร์ปะ
คือแบบว่าบีบเสียงที่กู
ขออนุญาตพี่พี่บอยพี่นันด้วยนะครับผม รถมันแรงจริงๆนะฮะ
บีบเสียงที่กูกรี๊ดหรือกูแบบโวยวายเมื่อกี้ลงอะคนดูต้องรำคาญแน่ๆหนุก
สนุกไหมวันนี้ เดี๋ยวพาไปกินข้าวหิวยัง
หิว ก็คือตอบตามตรงว่าหิว แต่เดี๋ยวกินไม่คุ้มก็โดนว่าอีกอะ
เออว่ะงั้นหรือเราไปกินตีน้อยกันดีวะ โอเคตอนนี้ก็มาส่งเจนแล้วเรียบร้อยครับผม ก็จะมากินข้าวกันอะไรอย่างงี้นะครับ โหอันนี้เป็นคนขับรถให้เจนว่ะ อ่ะลงลงไงลงยังไง
ลงไงคืออะไร
กรีดทั้งทางเลยกรีดอยู่นั่นแหละกรีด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 โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเจนด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่บอยสติ๊กเกอร์บิ๊กซีปากน้ำด้วยนะที่ให้รถมายืมรถมาถ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับไงก็อย่าลืมนะครับกด
ใช่
subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันไหนสวัสดีใจสวัสดีทุกสามสุขกับมันตกกูตอบมันอ่ะ
อะไร